เลยเหรอในขณะที่หลายคนใช้ชีวิตที่สบายๆ ขับรถข้ามหัวเข้าไปอ่ะขับรถข้ามหัวเข้าไปทุกวันทุกวันแต่หารู้ไหมว่าไอ้ไอ้ข้างล่างอ่ะ มันมันมันคือการเอาอยู่รอด
พื้นที่ใต้สะพานใจกลางเมืองอาจเป็นเพียงทางผ่านของคนทั่วไป แต่สำหรับเด็กเร่ร่อนอย่างอ้อยกลับเป็นแหล่งทำเงินสำคัญที่ผู้เป็นแม่บังคับให้ทำอาชีพขายบริการ
อยากถ่ายทอดให้ชัดเจนว่า
เหตุการณ์จริงที่ถูกถ่ายทอดผ่านหนังสั้นเรื่องน้องอ้อย
เขาอยู่กันอย่างนี้เหรอเขาทำอย่างนี้เหรอ
พี่จำน้องคนนี้ได้ไหม
อันนี้ข่าวทีวีออกเป็นปีๆแล้วนี่
คือลูกหนูหายอะค่ะ
หรือการหายตัวไปของน้องจีจี้ที่เป็นข่าวดังเมื่อสี่ปีก่อน
ก็น่ากลัวนะครับ
ก็ยังคงสร้างความร้อนใจให้กับครอบครัวจนถึงทุกวันนี้
วันหนึ่งที่
ในเรื่อง Missing ส่วนหนึ่งของภาพยนตร์สะท้อนปัญหาเด็กและเยาวชนในโครงการ Child Project ตั้งใจถ่ายทอดเรื่องจริงที่เกิดขึ้นผ่านห้าผู้กำกับแถวหน้า ปรัชญาปิ่นแก้ว นนทรีนิมิบุตร โสพลศักดาพิสิทธิ์ กันกัญจารึก และชาติฉกาจไวยกวี จุดเริ่มต้นของโครงการนี้มาจากข้อมูลที่พบในรายการสารคดีเชิงข่าวชื่อดัง ว่าปัญหาในเด็กและเยาวชนคิดเป็นอัตราส่วนถึงหนึ่งในเจ็ดของข่าวทั้งหมด ซึ่งส่วนใหญ่ยังไม่ได้รับการแก้ไข
จริงๆแล้วอะไรเกี่ยวกับเด็กประเด็นเกี่ยวกับเรื่องเด็ก ในสังคมเราเนี่ย การทำงานผมว่าต้องซีเรียสกันอ่ะต้อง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 มีผมว่า ต้องต้องต้องพูดตรงๆขอตำหนิอ่ะว่ามันมันต้องมีประสิทธิภาพกว่านี้อ่ะ เราก็ได้ยินมาตั้งนานแล้วการค้าประเวณี ขายเด็กแล้วก็แม่เป็นคนขายเองได้ยินมาตั้งตั้งไม่รู้กี่ปีซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทำไมมันไม่หมดไปสักทีอ่ะจริงๆแล้ว ถ้าการจัดการที่ดีผมเชื่อในในระบบอยู่แล้วนะการจัดการที่ดีมันอาจจะหมดไปหรืออาจจะเหลือน้อยมากทำไมมันยังมีอยู่
ตอนที่เขาขอให้เราทำอ่ะให้เราเข้าร่วมเราทางสมาคมก็ยินดีมากแล้วก็ดีใจที่ที่ว่าเขามองเห็นความสำคัญของของสมาคมผู้กำกับที่จะช่วยเหลือในการผลิตสื่ออันนี้เพื่อจะทำให้สังคมมันมันมีการกระเพื่อมมันมีการเอ่อการเปลี่ยนแปลงซึ่งไม่มากก็น้อยเราเราเราไม่ไม่หวังผลจะให้สังคมมันเปลี่ยนได้กระทันหันแต่ว่าอย่างน้อยถ้ามัน กระเพื่อมได้เล็กน้อยหรือว่าทำให้คนหันกลับมองปัญหาเหล่านี้ได้นิดหน่อยแล้วก็ยังดี
ความสนใจในประเด็นเกี่ยวกับเด็กและเยาวชนทำให้ผู้กำกับภาพยนตร์โฆษณาแถวหน้าชาติฉกาจไวยกวีตอบรับคำเชิญนั่งแท่นผู้กำกับภาพยนตร์เป็นครั้งแรก
หลายคนที่มาพัทยาเขามาไม่ถึงพัทยาจริงๆหรอก
รับหน้าที่สะท้อนปัญหาการค้าประเวณีในเด็กผ่านภาพยนตร์สั้นเรื่องพัทยา
เราจะมีบ้านหลังที่ใหญ่กัน
ถ่ายทอดเส้นทางชีวิตของเด็กผู้ชายคนหนึ่งก่อนก้าวเข้าสู่วงจรการค้ากาม
ผมชอบนั่งดูพระอาทิตย์ครับ แม่บอกผมว่าทุกคนเกิดมาเท่ากัน
ความตั้งใจที่อยากถ่ายทอดเรื่องราวให้ดูสมจริงทำให้ชาติฉกาจลงพื้นที่ถ่ายทำโดยใช้เพียงกล้องถ่ายรูปและสมาร์ทโฟนเท่านั้นรวมถึงใช้นักแสดงเป็นคนในพื้นที่ทั้งหมดเพื่อให้หนังดูสดใหม่และเห็นความเป็นจริงของปัญหามากที่สุด
เจอมาจากร้านอินเทอร์เน็ตอ่ะ เด็กติดเน็ตอ่ะ มันจะมีพฤติกรรมแบบ ผมมองว่าเราเราไม่รู้ว่า อารมณ์ชั่ววูบหรือความอยากความต้องการที่เราละไม่ได้วางไม่ได้มันมันก่อให้เกิดอะไรก็ไม่รู้ในอนาคตอ่ะอืมอีกแบบอีกเด็กคนนี้พออายุสิบหกเนี้ยเขาจะคิดอะไรเขาอยากจะทำอะไรคือคุณได้สร้างแผลคุณได้สร้างปมกับคนไว้อะไรเงี้ยแล้วก็ ผมรู้สึกแค่ว่าเยาวชนเนี่ยมันไม่ใช่แค่เด็กอายุน้อยความหมายของมันอ่ะผมมองว่าคำว่าเยาวชนมันคือผลลัพธ์ของสังคม ที่ผู้ใหญ่ทำอะไรไว้ก็ตามสุดท้ายมันตอบเท่ากับเยาวชนผมอยากจะบอกว่าจริงๆเราเรามองเห็นเขากันทุกคนเพียงแค่เราแกล้งทำมันมองไม่เห็นมากกว่า
หลังจากนี้โครงการ Child Project จะมีการระดมทุนเพื่อนำเงินไปช่วยเหลือมูลนิธิเด็กห้าแห่ง คือมูลนิธิคุ้มครองเด็ก มูลนิธิกระจกเงา มูลนิธิสงเคราะห์เด็กยากจน ซี ซี เอฟ ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี วัดพระบาทน้ำพุ และศูนย์ต่อต้านการค้ามนุษย์และเด็กถูกล่วงละเมิด กวินภพ พันธุฤกษ์ ThaiPBS รายงาน